ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด เจ็ดพัน บี ที ยู ต่อระบบท่อเดียวเข้าไปครับ เป็นไงฮะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาครับ ภายในเต็นท์หนาวจับใจ ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง generator ของ Max Speeding Rod นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะฮะ ตัวนี้พิเศษก็คือใช้รีโมทเอ่อเปิดปิดได้เลยนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPX Thailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็พบกับอั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้ฮะเราอยู่ที่สระบุรีครับ แคมป์พีระฮะครับ และบริเวณด้านหลังของผมครับ ก็เป็นบูธของ JPX เนี่ยนะครับที่ทางทีมงานของเรากำลังจะเซตแล้วก็วันนี้ฮะนอกจากเราจะมาโชว์แอร์ของเราแล้ว เราก็มีส่วนลดลดในงานด้วยนะครับ เป็นราคาพิเศษฮะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจแอร์เคลื่อนที่และเครื่องปั่นไฟเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูในบูธของเราได้เช่นกันครับ วันนี้ฮะยังไม่พอฮะพันธมิตรของเราครับบริเวณด้าน ซ้ายมือของผมครับก็จะเป็น Max X Equip ครับนะฮะเป็นพันธมิตรของเรานะฮะแล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยครับก็จะเป็น Navigator เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มกันทุกคนจริง ๆ ครับ ด้านขวาสุดของผมตรงนู้นนะฮะกล้องพาไปครับ ก็จะเป็นของพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับวันนี้ฮะสนุกสนานมากๆ พร้อมด้วย ดนตรีสดแขกต่างๆที่มาวันนี้ฮะเอาละครับก็ตอนนี้นะฮะกำลังเซตบูธกันนะครับกำลังเซตแอร์วันนี้เราจะมา test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ วันนี้เราจะมาเจาะกันครับว่าถ้าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยครับใช้กับเครื่องปั่นไฟแล้วสามารถทำความเย็นได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับผมจะพามาดูพันธมิตรของเราอีกหนึ่งค่ายครับเป็นยักษ์ใหญ่แบรนด์ดังไม่แพ้ใครในประเทศไทยเช่นกัน ชื่อว่า Navigator นั่นเองครับเนี่ยฮะดูบริเวณด้านหน้าของผมครับคุณผู้ชม เต็นท์ของเขาเนี่ยครับเป็น rooftop เต็นท์ที่โหดบึกบึนแน่นหนานะครับคุณภาพแข็งแรงไว้ใจได้เลยครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะวันนี้ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณของ Navigator ที่มาร่วมงานจุดกางเต็นท์ครั้งนี้ด้วยครับลองดูฮะเนี่ยฮะข้างบนเนี่ยครับเป็นเต็นท์เป็นหลังคาเหล็กเลยนะครับก็ Navigator เองเนี่ยครับก็มีเต็นท์หลายรูปแบบให้เลือกเช่นกันครับเนี่ยฮะก็จะเป็น rooftop เต็นท์ก็จะมี awning ด้วย Navigator มีห้องน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พี่เนสมาด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมคงได้เจอพี่เนสในตอนเย็นๆก็อาจจะมีสังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์กันครับ ตามมาเลย เอาละครับคุณผู้ชมผมเดินมาถึงพี่เบียร์แล้วครับ เป็นบูธของพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์นอกจากจำหน่ายเต็นท์ที่เป็น rooftop เต็นท์แล้วนะครับพี่เบียร์ก็ นับได้ว่าเป็นมือหนึ่งเรื่องแบตลิเธียมเลยครับสำหรับคุณผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจแล้วก็มองหาในส่วนของอุปกรณ์แบตลิเธียมเนี่ยครับต้องบอกเลยฮะว่าพี่เบียร์เนี่ยครับ professional ของแบตลิเธียมจริงๆครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะเนี่ยฮะวันนี้พี่เบียร์เขาก็เอาของมาโชว์ด้วยนะฮะพี่เบียร์มีรถ service ด้วยนะครับ เขาคุณภาพจริงๆฮะก็คือใครติดเต็นท์พี่เบียร์ไปปุ๊บเวลาที่ไปเป็นคาราวานกันเนี่ยครับพี่เบียร์ก็คือเตรียม support ทุกอย่างเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ครบครันจบที่พี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมบริเวณด้านซ้ายมือของผมเนี่ยฮะ จุดกางเต็นท์เองเนี่ยครับก็จะมีอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับให้คุณผู้ชมเลือกเยอะมากเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังจะตัดสินใจมา หรือมองหาอุปกรณ์แคมปิ้งราคาถูกนะครับวันนี้ครับหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์มาลดราคาพิเศษให้เห็นเลยเนี่ยครับโหเยอะมากกระติกน้ำตะเกียงผมยังอยากได้เลยฮะแล้วเดี๋ยวผมจะคงจะต้องซื้อสักหนึ่งชิ้นแหละครับไป เพื่อที่จะไปเติมเสริมทัพของ บูธของ JPX เรานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู Max X Equip ครับ ถึงแล้วครับบูธของ Max X Equip ครับ วันนี้เฮียจัดเต็มครับ Fox Camper Store ก็มาด้วยนะครับพี่ปาล์มวันนี้ฮะมาลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ อุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่างของ Max X Equip ครับ มีสินค้าของ Wireland ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจฮะในงานลดราคาพิเศษฮะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ Max X Equip พร้อมให้บริการลูกค้าอยู่ครับผม ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเซตบูธอยู่นะครับ เพื่อที่จะ test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ในช่วงค่ำคืนนี้ครับ วันนี้ฮะพิเศษครับ เรามีแอร์เคลื่อนที่ เจ็ดพัน บี ที ยู พร้อมชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อวันนี้ฮะพิเศษนะครับชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อ เราจะต่อแอร์ไว้ข้างนอกนะฮะแล้วก็แอร์ทำความเย็นสลับหน้ากากเอาเฉพาะลมเย็นเข้าไป แต่ พิเศษครับตัวนี้เราออกแบบมาใหม่ ชุด สอง ท่อตัวนี้พิเศษยังไง เมื่อเราเอาแอร์ไว้ข้างนอก JPX เป็นแบรนด์เดียวที่แอร์ตัดการทำงานเมื่อต่ออุปกรณ์เสริมตัวนี้ไป เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันครับ ขออนุญาตไปทานข้าวและช่วยทีมงานเซตอุปกรณ์ก่อนครับ บ๊ายบาย คุณผู้ชมครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมา test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่แล้วฮะวันนี้ฮะเรา test กับเครื่อง generator สองค่ายด้วยกันครับ เป็นของยี่ห้อ Dometic และอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือของ Max Speeding Rod นั่นเองครับ ตามมาดูเลยครับคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะฮะเราเปิดแอร์เคลื่อนที่ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง generator ของ Max Speeding Rod นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะฮะตัวนี้พิเศษก็คือใช้รีโมทเอ่อเปิดปิดได้เลยนะฮะและที่สำคัญครับตัวนี้ครับ ใช้ระบบแก๊สได้ด้วยนะฮะ เป็นไง เหมือนรถยนต์เลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเรามาดูความเย็นกันครับว่าความเย็นเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะฮะ แอร์เคลื่อนที่ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ครับคุณผู้ชม ต่อเป็นแบบตัว Y นะฮะ เป็นไงฮะ ใช้แอร์ตัวเดียวครับ ใช้ได้ทั้ง rooftop แล้วก็ห้องใต้ awning ด้วยนะฮะ เรามาดูอุณหภูมิครับว่าเราต่อท่อลมเย็นออกไปและเป็นตัว Y นะฮะ ภายในห้องใต้ awning ทำอุณหภูมิได้เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด นะครับ ก็อากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นด้วยนะฮะ ก็ภายในเต็นท์ก็คือหนาวเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ถัดมาอีกตัวครับคุณผู้ชม เราจะพาไปดู rooftop เต็นท์อีกตัวหนึ่งครับ ใช้เครื่อง generator ของ Max Peeding Lot เหมือนกันนะครับ อ่า เรามาดูตัวนี้ฮะ แล้วก็มาดูครับว่าจะทำอุณหภูมิได้กี่องศาครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้ฮะเป็นของ Max Peeding Lot นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ใช้ลักษณะเอ่อเป็นแบบกระชากนะครับ ก็จะไม่มีรีโมทนะฮะ ราคาก็จะลดหลั่นกันลงมาอีกนิดนึงฮะ ตอนนี้ฮะเราใช้แอร์เคลื่อนที่ขนาด เจ็ดพัน บี ที ยู ครับคุณผู้ชม ต่อระบบท่อเดียวนะฮะ นี่ฮะ ต่อท่อเดียวเข้าไป เต็นท์ก็อาจจะพองนิดนึง ก็ต้องอาจจะเอ่อคุณผู้ชมก็อาจจะต้องให้เปิดซิปนะฮะ ให้รูระบายออกไปด้วยนะครับ แต่นี่ฮะ ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด เจ็ดพัน บี ที ยู ต่อระบบท่อเดียวเข้าไปครับ เป็นไงฮะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาครับ ภายในเต็นท์หนาวจับใจครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม องศานะฮะ อ่า แล้วก็ถัดมาอีกตัวครับ ตัวนี้อยากโชว์มากเลยครับ JPX เพิ่งคิดค้นชุดดูดอากาศระบบ สอง ท่อนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราเอาแอร์ไว้ข้างนอกเต็นท์ครับ เป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด เจ็ดพัน บี ที ยู ใช้กับเต็นท์ Kodiak ขนาด สิบคูณสิบ ครับ คุณผู้ชมเป็นไงฮะ เราต่อ สอง ท่อเข้าไป หนึ่ง ข้อดีของมันคือเอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ข้างนอกก็คือประหยัดพื้นที่นะฮะ ข้างในก็คือนอนได้เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูอุณหภูมิกันว่าเราต่อแบบนี้อุณหภูมิภายในเต็นท์ได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ครับใช้กับเครื่อง generator ยี่ห้อ Dometic นะครับนำเข้าจากสวีเดนครับ เป็นไงฮะ เครื่อง generator ตอบโจทย์มากเลยนะครับ สบายๆเลยครับ กับแอร์เคลื่อนที่ JPX ครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะ หลักการทำงานคร่าวๆของมันครับคุณผู้ชม เราปล่อยสลับหน้ากากและปล่อยลมเย็นเข้าไปในเต็นท์นะฮะ เมื่อเราปล่อยลมเย็นเข้าไปในเต็นท์แล้วเนี่ยครับ เราต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อเข้าไป เราเอาแอร์ไว้นอกเต็นท์นะฮะ ชุดดูดอากาศก็จะดูดลมเย็นเข้ามานะครับ ผ่านแผงคอยล์เย็นและปล่อยไปเป็นลมเย็นอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ JPX ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อไปครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุณหภูมิภายในเต็นท์ของ Kodiak นะครับ ขนาด สิบคูณสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก่อนรุ่งเช้าก่อนมองเขาจะลับเลือนลาง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
อ๋อน้องปานฝันค่ะ
คลิปของ JPX JPX พาเที่ยวในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมขอบคุณจุดกางเต็นท์ด้วยนะฮะและขอบคุณพันธมิตรของพวกเรานะครับ
อายุสี่ขวบน้องคนต่อไปครับผม น้องพลอย
ที่ได้มาร่วมกันในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ฮะตอนนี้ฮะแม่บ้านครับแม่บ้าน JPX กำลังทำอาหารนะฮะผมเองต้องเตรียมตัวไปรับประทานอาหารแล้วครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ JPX Thailand ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้อั๋นอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท
เสียงดังฟังชัด แพรรี่แพรรี่อันนี้แพรแพรรี่ที่ ที่เพิ่งศึกมา แพรรี่ค่ะ
JPX ประเทศไทยจำกัด
ชื่ออะไรนะคะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แฟ รี่ค่ะน้องชื่อแฟรี่นะคะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะแฟรี่นะคะ
เดี๋ยวไอเด็กไม่เท่าไหร่หรอกมึงเนี่ย